ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ดราม่าลีซอโพสต์ถึงรุ่นพี่ทีมชาติไทย คาดปมด่าแรงใส่โค้ชวัง ด้านโจ้ห้าหลา เคลื่อนไหวแล้ว โดยลีซอเทรเทพวิโนไทยโพสต์ถึงรุ่นพี่ทีมชาติหลังจากที่ด่าโค้ชวังแรงปมไทยพ่ายเวียดนามในศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า โยงประเด็นเดือดของโจ้ห้าหลา ล่าสุดนั้นตัวลบโพสต์ในครั้งนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยกลายเป็นประเด็นเดือดนะฮะ หลังจากจบเกมที่ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย แพ้เวียดนามศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า ช่วงต่อเวลาพิเศษ สองต่อสาม ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดการได้เหรียญทองฟุตบอลชายฐานะที่เป็นเจ้าภาพในรอบ ห้าสิบ ปี จนมีแฟนๆ และข้อคนในวงการฟุตบอลบางส่วนออกมาวิจารณ์กันอย่างหนัก ล่าสุดนั้นในวันนี้ ลีซอร์เทรเทพวิโนไทย อดีตผู้เล่นทีมชาติไทย ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้ความคิดเห็นของอดีตนักเตะคนหนึ่งที่ออกมาด่าแรงถึงโค้ชวัง ธวัชชัยดรงอ่อนตระกุล กุนซือทีมชาติช้างศึกชุดซีเกม มองว่าหากจะวิจารณ์นั้นสามารถทำได้ แต่ไม่ควรจะไปด่าคนที่เป็นรุ่นพี่ในวงการนะ และก็ควรจะให้เกียรติคนอื่นในครั้งนี้ด้วย โดยโพสต์ของลีซอร์ระบุเลยนะว่าให้กำลังใจกันสิ จะไปด่ากันทำไม คุณก็ทีมชาติเก่านะ วิเคราะห์วิจารณ์ไปสิ ไม่ใช่ไปด่าเขา ตอนคุณเล่นคุณก็ไม่ชอบให้คนอื่นด่าไม่ใช่หรอ ให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างได้ไหม เขารุ่นพี่คุณทั้งนั้นเลยนะ ขณะที่เจ้าแคมป์สารวัตรเดชมิตรอีกหนึ่งอดีตนักเตะทีมชาติก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย โดยโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพที่ตนเองนั้นเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของสรยุทธชัยคำดีหรือว่าโจ้ห้าหลา อดีตกองหน้าทีมชาติไทยระบุว่าลูกพี่ผมเข้าใจสิ่งที่พี่คิดนะ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ผลสกอร์มันออกมาแล้ว ทุกอย่างมันต้องมีอะไรที่ได้พาดพิงกัน สมัยที่พี่สมัยผมก็โดนกันมาเยอะ แต่สิ่งที่ผมพูดถ้าอยากจะให้ก้าวหน้ากันนะ พวกเราอย่าปิดกั้นกันเลย กับสิ่งที่เราต้องไปยืนจุดๆนั้นให้จงได้ แล้วเราทำได้ ไม่มีใครมาตาหน้าหรือมาตาหน้าเรา หรือด่าเราในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้โจ้สรยุทธชัยคำดีก็ออกมาโพสต์แรงหลังจากที่จบเกมที่ทีมไทยแพ้เวียดนาม ระบุว่าขออนุญาตพูดในการที่เป็นโค้ชเหมือนกันกับโค้ชหลายๆคน คนที่ไม่เคยได้รับโอกาสแบบนั้นโคตรจะโง่เลยนะ ซึ่งล่าสุดนั้นโจ้สรยุทธชัยคำดีลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้ว พร้อมกับโพสต์ใหม่ว่าตอนผมโพสต์ชม ผมโพสต์เชียร์ ก็เอาโพสต์นั้นไปทำข่าวบ้างนะครับ ผมก็แฟนบอลคนหนึ่งที่ไม่อยากจะให้ใครมาเอาแชมป์ในบ้านของเราอยู่แล้ว เป็นแต่ว่างานนี้นะผมเข้าใจนะฮะทุกคนนั้นเสียใจและก็มีประเด็นพาดพิงกันเยอะแต่ว่าถ้าจะให้ก้าวต่อไปนั้นเราต้องติเพื่อก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในครั้งนี้หรือไม่ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดซีเกมในศึกครั้งนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชมิเกลชื่นชมฟุตซอลชายไทยหลังทะลุเข้าเหรียญทองแล้วในครั้งนี้เรียกว่างานนี้ไม่มีชุดไหนทำได้ชุดนี้จัดให้เลยนะฮะตบเวียดนามคว่ำเมื่อกุนซือทัพช้างศึกโตเล็กชื่นชมนักเตะหลังจากที่เอาชนะเวียดนามและก็ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้มิเกล โรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยเปิดเผยหลังทีมเอาชนะเวียดนามไป สองต่อหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตซอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นัดที่ สาม โดยโค้ชมิเกลได้เปิดเผยหลังจบเกมในครั้งนี้บอกว่าอยากจะขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเราเตรียมแผนมาสู้ให้เต็มที่ที่สุดและทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงหัวจิตหัวใจนักสู้เราเจอเวียดนามทีไรก็เป็นบิ๊กแมตช์ทุกครั้งตอนนี้เวียดนามพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเป็นเกมที่เรานั้นเล่นกันได้ตามเป้าหมายในครั้งนี้ผมคิดว่าเวียดนามมีเกมรับที่ดุดันมีการบีบเพชชิ่งกันที่ดีเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นรองใครในเอเชียซึ่งครั้งแรกนั้นเขาสร้างปัญหาให้กับเราในช่วงที่เรานั้นโดนบีบได้มากเลยนะแม้เราจะแก้ไขได้แต่มันก็มีบางจังหวะที่เขาทำได้ดีส่วนเกมต่อไปที่เจอกับทางด้านของอินโดนีเซียนั้นเราต้องการชนะเราต้องการเหรียญทองเท่านั้นพวกเขาเป็นทีมที่เรานั้นเจอมาโดยตลอดและก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากตอนนี้เราต้องกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดชิงต่อไปของฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซียวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาณ สนามนนทบุรีสเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ฟุตซอลชายไปคว้าเหรียญทองมาให้จงได้นะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติเวียดนามพลิกนรกแซงทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมไปได้ ความรู้สึกหลังแฟนบอลเห็นทีมชาติเวียดนามพลิกแซงนรกนะฮะเป็นควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมไทยอายุสามปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่อนตกุลลงสนามรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบห้า ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานพลิกพ่ายให้กับทีมชาติเวียดนามไปอย่างสุดระทึก สองต่อสาม ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซักซิกคว้าเหรียญทองไปครอบครองโดยความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติเวียดนามพลิกนรกแซงทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมคอมเมนต์แรกก็บอกว่าการคัมแบ็กของเวียดนามนั้นดราม่ามากรอบชิงนัดนี้แบบน่าเหลือเชื่อคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายคอมเมนต์ต่อมาไทยได้ดีในครึ่งแรกแต่วันนี้เหรียญทองเหมาะกับเวียดนามจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเหมาะสมแล้วที่จะเป็นแชมป์คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฟุตบอลอาเซียนนั้นพัฒนาขึ้นมามากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาการพลิกชนะไทยในสนามของพวกเขาเองนั้นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่เคยยอมแพ้แม้ว่าสถานการณ์จะดูยากแค่ไหนก็ตามที คอมเมนต์ต่อมา รอบชิงนัดนี้จะถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เรียกว่าดีสุดของซีเกมเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสู้ได้อย่างกล้าหาญขอคารวะทั้งสองทีมคอมเมนต์ต่อมาโค้ชเวียดนามแก้เกมได้ถูกจังหวะและก็ถูกต้องมากคอมเมนต์ต่อมาความกดดันมหาศาลแต่เวียดนามรับมือได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานี่คือช่วงเวลาสำคัญของฟุตบอลเวียดนามในอาเซียนนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนในทัวร์นาเมนต์หน้าคอมเมนต์ต่อมานี่คือรอบชิงที่แท้จริงเต็มไปด้วยอารมณ์และก็คุณภาพฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยและขอให้ชื่นชมไทยสำหรับการต่อสู้อันยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันเลยกันนะฮะนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนที่เรียกว่าทึ่งเหมือนกันไม่นึกว่าเวียดนามนั้นจะสามารถพลิกแซงนรกชนะไทยในครั้งนี้ได้ไปอย่างน่าเหลือเชื่อและคว้าแชมป์ซีเกมไปได้ในครั้งนี้ด้วย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาเซียนทึ่งเลยนะไทยชาติแรกทจ่อทะลุสองร้อยเหรียญทองซีเกมสองพันยี่สิบห้า เรียกว่างานนี้สรุปผลตารางคะแนนเหรียญซีเกมสองพันยี่สิบห้าล่าสุดนั้นก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันในวันที่สิบเก้าธันวาคมปรากฏว่าทัพนักกีฬาไทยสร้างผลงานยิ่งใหญ่กลายเป็นชาติแรกของมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งนี้ที่คว้าเหรียญทองจ่อทะลุหลัก เกินสองร้อยเหรียญนะฮะโดยทัพนักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองไปแล้วมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญทองซึ่งมากกว่าอินโดถึงสองเท่านะฮะและก็มากกว่าเวียดนามเกือบสามเท่าสรุปเหรียญรางวัลของทัพนักกีฬาไทยณตอนนี้จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญทองหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญเงินและก็เก้าสิบสามเหรียญทองแดงรางวัลรวมแล้วสี่ร้อยยี่สิบเหรียญในครั้งนี้ โดยงานนี้ไทยนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญทองหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญเงินเก้าสิบสามเหรียญทองแดงอินโดแปดสิบเหรียญทองเก้าสิบสามเหรียญเงินหนึ่งร้อยสามเหรียญทองแดงเวียดนามเจ็ดสิบสามเหรียญทองเจ็ดสิบสองเหรียญเงินเก้าสิบเก้าเหรียญทองแดงสิงคโปร์สี่สิบแปดเหรียญทองห้าสิบสามเหรียญเงินแปดสิบเอ็ดเหรียญทองแดง มาเลเซียสี่สิบหกเหรียญทอง สี่สิบเก้าเหรียญเงินหนึ่งร้อยเก้าเหรียญทองแดง ฟิลิปปินส์สี่สิบเอ็ดเหรียญทองห้าสิบเก้าเหรียญเงินหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญทองแดง เมียนมาสามเหรียญทองยี่สิบเหรียญเงินสามสิบแปดเหรียญทองแดงลาวสองเหรียญทองเก้าเหรียญเงินยี่สิบสองเหรียญทองแดงบรูไนหนึ่งเหรียญทองสามเหรียญเงินสี่เหรียญทองแดงและก็ติมอร์เลสเต้ สามเหรียญทองแดงซึ่งผลงานอันยอดเยี่ยมของนักกีฬาไทยตอกย้ำความแข็งแกร่งฐานะที่เป็นเจ้าภาพซีเกมสองพันยี่สิบห้าและยังคงเดินหน้าลุ้นเหรียญเพิ่มรางวัลอย่างต่อเนื่องในโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ของมหกรรมกีฬาอาเซียนในครั้งนี้ถ้าได้เหรียญทองจากฟุตบอลทั้งหญิงและชาย และฟุตซอลหญิงและชายนะผมงานนี้ทะลุสองร้อยอย่างแน่นอนนะ อะไรนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ